เดี๋ยววอร์มเสียงก่อน ชื่ออะไรเหรอครับ
จูปิเตอร์
ครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโคโค่นะ
อยู่แก๊งอะไรเหรอครับ
ไม่ได้อยู่แก๊งค่ะเป็นประชาชน
ประชาชนทำอะไรเหรอครับ
tmi.twit.tv usernotice เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
ประชาชนที่ยืนรำเฉย
มีรถไหมครับ
ๆไม่มีเลยคุณจะมีหรือเปล่า
ไม่มีครับผมเพิ่งมาครับ
อืม
มีตังค์ไหมครับ
จะเอาเท่าไหร่
ผมติดหนี้ครับติดบินนะครับ
ติดเท่าไหร่
ไปดูด้วยกันไหมครับ
อุ้ย
เฮ้ย
จ้าว่าไงคะ ใช่ค่ะ
ไปสอนอครับต้องพาผมไปสอนอ เสยผมท่าเสยผมไม่อยู่ไหนวะ
อ๋อ อะไรนะคะ
ท่าเสยผม
ให้ไปส่งไหนนะ
ไปสอนอครับไปจ่ายบิลให้ผมหน่อยครับ
อุ้ยคุณจ่ายบินที่สอนอใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้ครับ
นี่ อ๋อ เนี่ยให้คุณจูปิเตอร์ไปส่งจูปิเตอร์
ไม่เอาครับผมเจอคุณคนแรกอะครับผมลิขิต
ใช่หรือเปล่า
ผมลิขิตที่แม่ผมสอนไว้ครับเจอผู้หญิงครั้งแรกเขาเรียกว่าพรหมลิขิตครับผม
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อ Small Hair
ชื่อ สมอย
Ladago ครับ
สมอย มีความหมายไหมอะ
ตอนนี้อาจจะยังไม่มีครับแต่ว่า
คิดถึงจาง
ถ้าอยู่คุณอาจจะมีครับ
อุ้ย ความหมายแปลก
ไม่ได้มีความหมายที่ชื่อครับมีความหมายที่คน
ๆพี่มารวยอยู่ไหน
พาผมไปสอนอไปจ่ายบิลหน่อยครับคุณผู้หญิง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเสยผมอีกข้างหนึงให้คุณดูนะครับคุณยังไม่พาผมไปเนี่ย โอ้ รถใครครับเนี่ย
แจ็คกี้ 9 ฮาร์ดครับ
ไม่รู้ค่ะยืมเขามา
ผมขอยืมขับได้ไหมครับ
อาเชิญเลย ขับไปสอนอเองนะ
คุณต้องไปด้วยสิครับ
โอ้โอเคโอเค
เพราะว่า เพราะว่าฉันไม่มีเงินไงล่ะ
8,000 ล้านปีแล้วครับแจ็คกี้9แจ็คเกดีจาแจ็คกี้9 MN ฮาร์ด
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
ดีนะบกแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
แต่คุณมีมากกว่าฉันไง
อยู่ข้างๆเสมอ
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ฉันมีอยู่แค่20,000น่ะ ฉันไม่ฟาร์มเลย
จะทำแก๊งใหม่หรือเปล่าหรือว่ารันคนเดียว
ครับ
เขาจะมาทำอะไรก็ไม่รู้
ดูก่อนครับ
ติดต่อเลยครับ
ติดต่อครับ
ครับ
เขาจะมาจ่ายบิลให้ผมอะครับเขาไปจ่ายตรงไหนล่ะครับ
คนไหนครับ
คนนู้นครับ
คนนู้นเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
จะบินอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ที่เราคุยกันไว้ไงครับ
ก็เขาบอกเขาจะมาจ่ายบิล
<laughs> ไม่จ่ายบินอะไรให้เขาถุง
คุณบอกให้พามาเฉย
ไม่จ่ายบินอะไรให้เขา
ๆไม่มีอะไม่มีจริงๆเอ้ยคุณบอกให้พามาเฉย
อ้าวแล้วที่เราคุยกันไว้ล่ะ รจนาทำไมคุณเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมที่เราคุยกันไว้ที่กาลาดทำไมคุณเป็นแบบนี้แล้วล่ะรจนา
คิดถึงกาดอัด
คุณเป็นอะไรไปเนี่ย
ๆพี่มาเชผมไม่ได้พูดนะ
ไม่รู้ไม่รู้สัญญากันยังไงครับไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่ ไม่ว่าแต่เขาติดค่าปรับอะไร
คุณ บอกผมว่าที่กาลาดคุณจะจ่ายให้ผมไงคุณรจนาทำไมคุณเป็นอย่าง
คุณ
เบี้ยว
นี้ครับเนี่ย
คุณ
มีปรับนะเบี้ยวมีปรับนะถุงนะผิดสัญญานะ
อุ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมีอยู่แค่ 20,000 เอง
อ่ะได้ ได้ คือถ้าคุณแบบจะพูดอย่างนี้คือคุณไม่ยอมรับว่าคุณจะจ่ายให้ผมใช่ไหม
ใช่
ถุงผิดคำพูดนะถุง
โอเค
เอ้ยเรื่องจริง
อืม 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 อืมอ่ะอืม
เออ
อืม
มาเลยอยู่ไหนมารับถุงหน่อย
ผมไม่ไหวกับคุณแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วจะทำไมไม่ไหวแล้วจะทำอะไร
อืม คุณดูกล้ามผม
เบ่งกล้ามแล้วเบ่งกล้ามแล้วอะ
เอ๊ะ
เบ่งกล้ามแล้วถุงนะเบ่งกล้ามแล้ว
จ่ายบิลให้ผมเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดิน
ไม่งั้น ผม
อยู่สอนอค่ะ
จะ ทำให้คุณ
จะ
ไม่ได้เดินเลยนะวันนี้
อุ้ย
อืมรู้หรือเปล่า
<laughs>
อืม รู้ตัวหรือเปล่าฮะ
ทำไมเอาจะพา
เบ่งกล้ามแล้วถุงเบ่ง
อืม
คุณจะพาไปวิ่งเหรอ
อืม
ใช่ใช่
อืม จ่ายบิลให้ผมเถอะนะรจนาแล้วเราก็จบกันไป
ไหนห้องน้ำไปทางไหนครับห้องน้ำไปทางไหนครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่มารับหน่อย นี่คุณติดอะไร จูปิเตอร์
คิดถึงงง
ใครเอ่ยสวัสดี
เอาแล้วคุณบอก
งงงงงงง
ครับ
คุณชื่ออะไรนะครับคุณตำรวจ
งงงง
แครอท
คุณชื่อ
ผู้หญิงคนนี้เขา
แตกอีกแล้ว
โคโค่น
ชื่ออะไรครับ
ผักรวมเลยทีเนี้ย
ะชื่อโคโค่นะ
ผู้หญิงคนนี้เขาชื่ออะไรครับ
ให้นับแบบอยากให้ตำรวจ
เขาชื่อถุงเท้าครับ
ไม่
อยากให้ตำรวจรัก
แล้วทำไมคุณบอกผมว่าคุณชื่อรจนาครับผมไม่เข้าใจคือคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
มิตรภาพ
เขาชื่อถุงเท้าครับ
ไม่ใช่ถุงเท้าชื่อโคโค่นะ
ถุงเท้า
มันไม่ใช่แล้วนะครับการที่คุณจะมาหลอกผมเป็นผู้เล่นใหม่แบบเนี้ยคุณจะมาหลอกผมแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วคุณบอกว่า
อืม
โอ้
จะจ่ายบิลให้ด้วยอ่ะ
ดูเสื้อดิไม่น่าใหม่แล้วเนี่ยดูเสื้อสิ
โอ้โห
อืม
ขอจ่ายบิลหน่อยครับคุณตำรวจ สัก10,000อะไรเงี้ย
อุ้ยคนนี้แสนได้เลยเนี่ยแสน
อุ้ยเกินไป
โอ้โห
รวยระดับเจ๊ใหญ่ในเมืองเลยนะคนเนี้ย
เจ๊ใหญ่อะไรมีอยู่ 20,000
เศรษฐวุฒิทำไมเธอโกหกฉันอีกแล้ว
แต่สมมติ ชื่อไม่น่าเป็นผู้หญิงนะ
คือเป็นเศรษฐวุฒิไปแล้ว
พี่มารวยอยู่ไหน พี่มารวย
ตำรวจทำร้ายประชาชนตำรวจทำร้ายประชาชนระวังวักวัก
คุณชื่ออะไรครับเนี่ยคุณชื่ออะไร
ผมชื่อ
เขาบอก
ผมชื่ออะไรครับอ่ะผมบอกคุณว่าผมชื่อ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
สวัสดีค่ะไม่ได้มา
อะไรคุณพูดไป
โอ้ย
นานเลยคิดถึงพี่เล่นเมืองอะไรครับ
ชื่อคุณจำยากอ่ะ
ตำรวจทำร้ายประชาชนตำรวจทำร้ายประชาชนตำรวจทำร้ายประชาชน
เราเรียกคุณบุญส่งได้ไหม
Small Hair Ladago
ฮะ
Small hair
อะไรนะ
นั่นแหละครับชื่อผม
ชื่อ small hair แล้วอย่างอื่น small หรือเปล่า
อืม
เขาถามว่าต้องตอบไหม
อืมอืมนี่ไปครับ ไปจ่ายบิลให้ผมสัก10,000ได้ไหม แล้วเราอะแล้วเราสองคนไม่เคยทำอะไรกัน
อุ้ย
อุ้ยระดับเจ๊ใหญ่ในประเทศหมื่นนึงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่เคยทำ ไม่มีอยู่20,000ถ้าให้10,000ก็เหลือ10,000นะ
แบบพี่ถุงตั้ง2M
โอ้โห
เวอร์ มีอยู่ 20,000
โอเค
พี่โม
จริงระดับเจ๊ใหญ่ในประเทศอ่ะ
สำหรับคนที่มีเบอร์10ตัว
กัน
เบอร์ 10ตัว
โอ้โห
เข้าวงเข้าผับทีนี่แบบผู้ชายล้อเป็นสิบอ่ะ
อะไรมีแค่สามตัว ไม่ ไม่เคยเข้า
ช่วยผมได้ไหมล่ะครับถือว่าทำบุญให้หมามันก็ได้
อุ้ย
ไม่หาเลยเหรอคนคนคนอีกคนคนคนก็ได้นะคนก็ได้
ทำไมคุณเป็นหมาเหรอ เป็นหมาตอนไหน
อืม ตอนนี้ยังไม่เป็นหรอกครับแต่ผมจะไปเป็นอีกที่หนึ่งได้อยู่ครับ
โอ้ย
หมายถึงที่สวนสัตว์สวนหมาอะไรเงี้ยครับใช่
สวนหมา
ส่วนสัตว์มันไม่น่ามีหมาอยู่ในตัว
เขาเรียกฟาร์มหรือเปล่าพี่มันเป็นฟาร์มหรือเปล่า
เอาตัวเทียบมันโลกครับมันโลก โทษที
<laughs> คิดไม่ทันใช่ไหม
พี่มาเชนช่วยด้วยเขาพูดจาล่วงละเมิดทางเพศ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผมหมาย
ล่วงละเมิด
ร่วงตรงไหน
ถึงว่า สวนหมานั่นแหละครับที่ผมหมายถึงใช่
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าคุณ
พี่มาเลย
คือคุณจะจ่ายบิลให้ผมใช่ไหม
พี่ถุงกินซอยจุไหม
ไม่มีไม่มีจริง
พี่ถุงกินซอยจุไหมพี่
แต่คุณขับ NSX เลยนะครับ
ๆว่าบอกแล้วไงว่ายืมคนอื่นมา อุ้ย
บอกแล้วระดับเจ๊ใหญ่ในเมืองอะดูเสื้อดิเสื้อก็หลายล้านแล้วอ่ะเสื้อดู
ซอยจุ
เสื้อก็ยืมคนอื่นมาเหมือนกันเขาถอดทิ้งไว้น่ะเลยไปหยิบมาใส่
ดิ อืม
อยู่ที่กาลาดคุณบอกคุณเป็นคนดีไม่ใช่นี่
อุ้ย
ทำไมอยู่สอนอแล้วทำไมคุณเป็น
เป็นคนดีของคุณอย่างนี้เหรอ
วิ มันอยู่กับผมไม่ต้องเป็นคนดีก็ได้ครับจะดีจะชั่วได้หมดครับ
เป็นคนอะไรดี
ต้องเป็นคนยังไงครับต้องเป็นคนยังไง
อืมเนี่ย
เป็นคนยังไงดี
เป็น
เทาๆได้ไหมเทาๆได้ไหม
ดำดีกว่าครับดำไปเลยดีกว่าอย่าเทาเลย
ดำไปเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับดำไปเลยดีกว่า
อะไรอ่ะนี่ไงเขาให้อาหารคุณน่ะ
ไม่ใช่หมาครับเออ
ของพี่ถุง เมื่อกี้ล้วงของพี่ถุงมา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน่ากลัว
ล้วงกระเป๋าพี่ถุงมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
ได้หรือไม่ ช่วยผมจ่ายบินที
เอ้ย
แล้วเราสองคนไม่เคยอะไรกันเลย
ไม่เราจะไม่อะไรกันก่อนจริงเหรอ
อ๋อ <laughs> อย่าเลยครับ
เอ๊ะมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
อย่าเลยครับ
อันตรายนะพี่ทั้งประเทศเลยนะพี่
อุ้ย เฮ้ยคุณสมอแฮลขอตัวก่อนนะ
ไม่ครับคุณต้องจ่ายบิลให้ผมก่อนที่คุณจะไปนะ
ไม่มามีเรามารับแล
ผมแจ้ง้ฟาร์มนะ
ว เนี่ยเรามาขอเงินที่มามีเราเร็ว
เอาพาไปไหนแล้ว คนนู้นอ่ะ
เนี่ยมามีเรา
สวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีครับคุณแม่
เออคุณเป็นใครเนี่ย มันมันไม่
ผมเป็นแฟนเขาครับ
ไม่ใช
ฮะ
่ เอาแค่วันเดย์กันเฉย
เราคบกันที่กาลาดครับ เมื่อกี้เลย
ๆเราทำอะไรกันโดยไม่มีสถานะน่ะ
ฮะ ทำอะไรครับ
แปลกๆละเริ่มแปลก
นาย พา
ผมไม่เคย
อีกละ
เดี๋ยว
มาสอนอน่ะ
ทำนะครับ อ๋อ ครับผม
ทำไมอ่ะคุณทำไม่ดีกับลูกสาวเราเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมลงอ่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมทำดีหมดเลยครับทุกอย่างเลย
อะไรดีบ้าง
เขาสัญญาผมไว้ว่าเขาจะ จ่ายบิลให้ผมด้วยครับ
จริงเหรอลูก
ยังไม่ได้พูดเลยมามี
เขาจับผม แล้วเขาก็ขึง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับอะไร
ไว้กับรถ
ฮะ
เฮ้ย จับอะไร
จับแขนครับจับแขนครับจับ
ถ้าจับไปเราต้องเจอแล้วแหละอ๋อเหรอ
ขับไปต้อง
แขน
โอเค
เจออะไร
จับแขนครับ
เจอแขนไง
ใช่ครับสองข้างเลยผมโดนมัดไว้แล้วเขาก็บอกว่าให้ผมร้องดังๆเขาได้ไปจ่ายบิลให้ ดูสิครับดูลูกคุณสิ
โอ้
ไม่ใช่แล้วมามี หนูไม่เคยนะปกติเป็นคนโดนทำเองตลอด
อื มไม่ใช่ครับอันเนี้ย
มามีช่วยด้วยเนี่ยเขาพูดจาแบบเหมือนจะล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่เคยครับ
อืม
ลองถามตำรวจก็ได้ครับคุณแม่
จริงหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
จริง
ไม่จริงครับไม่จริง
เอ้า กลายเป็นคนโกหกเฉยเลย
เอ้า
คือเขามาจับผมแล้วก็แบบจะจ่ายให้ผมพอมาถึงสนเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินน่ะ
เอ้ยเราไม่ได้จับอะไรทั้งนั้นแหละ
คือเราก็เริ่มความสัมพันธ์แบบชำระเงินกันทำไมคุณไม่จ่ายล่ะครับ
ไม่จับไปแล้วมันไม่เต็มมืออ่ะไม่อยากจ่ายหรอก
โอเค
จับไม่จ่ายอ่ะ
จริง
ก็คือ
เลยครับ
ไม่ถูกใจเลยไม่จ่ายใช่ไหมลูก
Missing you too much.
ใช่
แต่เขาจับไปแล้วนะครับแขนผมอะ
แต่มันไม่เต็มมือไง
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
จริง
เขาให้ผม20,000ครับ
ครึ่งหนึ่งก็
เออ
ไม่ใช่หนู
150,000
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
รับคนละครึ่งไหม
10,000ได้ไหมครับ
5,000ได้ไหมปีติดตัวท่านี้
โอนได้ไหมครับ
เออ เงินในบัญชีก็ไม่ค่อยจะมี มี5,000ได้ไหมครับ
กับลูกคุณอีก5,000ก็เป็น10,000พอดี
โอ้คุณทำไมไม่
อุ้ยโทษครับ
เฮ้ย
อุ้ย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 ทำร้ายร่างกายคุณทำเราเจ็บ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจอันนี้เรา
คุณทำเราเจ็บ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับคุณกระต่ายให้ผักมาด้วย
ครับ นะครับอยากให้ประชาชนทุก
อะไรนะครับผมกำลัง
อุ้ย
คนรักสุขภาพ
โฟกัสกับผักรวมอยู่เมื่อกี้
อุ้ยขอบคุณมากนะครับจะทานอย่างดี
ได้หรือไม่ครับ
เป็นไปได้ก็อยากกินเลยครับ
ห้าพันได้ไหมครับคือลูก
10,000 ได้ไหมครับ
5,000ได้ไหมคือลูกมารวยก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ
เออ
นี่ผมให้แตะตัวก่อน ที่จะจ่ายเงินนะครับเนี่ย
โอ้ยมันก็ต้องมีเทสก่อน
อ๋อถือเป็นค่ามัดจำถือเป็นค่ามัดจำได้ไหม5,000กันเอง
คุณ 5,000แล้วก็ลูกคุณอีก 5,000
ให้ในจ่ายเลย 5,000 เออเออหนูมีไหมลูก
มีครับเขาบอกเขามี
ตอนนี้หนูมีในกระเป๋าอยู่1,900
คนละหมื่นพี่คนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่นพี่คนละหมื่น
โอเค 1,900 แม่มีอยู่เท่านะห้าพันเท่าได้เท่านี้แหละครับคุณ6,000ได้ไหม
คนละหมื่นพี่เขาต้องคนละหมื่นแล้ว
ใช่6,900เลยนะ
เออ6,900เลย6,900
7,000พี่7,000หน่อยให้7,000นะพี่
69
อุ้ยแปลก
7,000พี่7,000 7,000
8,000ได้ไหม8,000
ๆอุ้ย
อุ้ย
ขอไปฟาร์มมาให้ก่อนได้ไหมยังไม่มีเงินเลย
เขาขับ NSX เลยนะครับ
ก็บอกว่ายืมคนอื่นมา
เสื้อเป็นล้านเลยนะ
อันนี้ก็ยืมมาเหมือนกัน
อะ
เนี่ยเสื้อเนี่ยเป็นล้านเลยเขาใส่เสื้อเป็นล้านเลย
อ่ะตอนแรกพี่ถุงบอกขโมยมา
ก็บอกเขาถอดทิ้งไว้น่ะ
มันก็แล้วขโมยใช่ไหมขอจับนะขอจับเลย
อุ้ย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 
อุ้ ยอุ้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 ย
ไม่ เขาทิ้งน่ะก็เลยเอามาใส่ดูดิสวยที่ไหน
ได้ไหมครับ
6,900นะ
6,900นะ
ได้ครับ ต้องทำยังไงครับ ผมต้องทำยังไง
อืม ขอเลขที่บัญชีหน่อยค่ะ
อยู่ตรงไหนวะ ทำยังไงวะ
อ่ะมามีแล้วมามีโอนให้เขานะ
346 ครับ 346
คุณตำรวจเป็นพยานนะว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย ใช่ครับเรียบร้อยนะเราทำถูกต้องนะ
ใช่ มามีพาไปส่งหน่อย
อ่ะ
แล้วคุณมากับผมไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เอ้ยไม่ใช่รจนาบอ
คุณรจนา
เออเออ
กว่าชื่อโคโคนัท
ใช่ไหมคุณรจนา
อุ้ย บอกว่าชื่อโคโคนัท
อ้าวลูกเปลี่ยนชื่อเป็นรจนาซะแล้ว
รจนาสมอลแฮร์ forever
อุ้ย
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวครับหมดเวลาของคุณแล้วล่ะ
<laughs>
รถกูทำไมรวย ขับ NSX รวยเท่หล่อเท่
ไม่คุณสมอลแฮร์คุณเอารถคืนมา
ขึ้นมาครับขึ้นมา
ไม่เอาเอารถคืนมา
รจนาไปกับเขาสิ
คุณจะให้ผมเดินกลับหรือยังไงครับคุณรจนาคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
เออแล้ว
หึ
เอ้ย มามีไปรับหนูที่กาลาดกลางนะ
โอเค
โดนแน่
อุ้ยโดนอะไร อุ้ยรถชนกระดาษกลางกระดาษกลางมามีเขาลักพาตัว